สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการทำให้สันนะคะ มีขนาดใหญ่หรือว่าพอดีกับจำนวนกระดาษของเรานะคะ อันนี้คือในกรณีที่กระดาษของเราเยอะไปแล้วสันมันเล็กนะคะพอเราใส่อันใหญ่เนี่ยมันก็หลวมไปนะคะ เราก็เลยต้องใส่อันนี้เนาะ นี่อย่างอันนี้นะคะ เป็นตัวอย่าง อันใหญ่ที่ใส่ไปนะคะ คือแบบมันใส่ได้แต่ว่ามันจะหลวมไปนิดนึงนะคะ ส่วนเมื่อพอเราใส่อันเล็กไปมันก็ใส่ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นก็มีแค่ขนาดกลางเนี่ยค่ะ แต่พอเราใส่ไปมันก็แน่นอยู่เหมือนเดิมนะคะ มันอาจทำให้กระดาษขาดได้เนาะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยใส่ปากกาหรือว่าใส่อะไรที่กว้างๆนะคะ เอามาค้างไว้แบบนี้เนาะคืนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะ มันก็จะทำให้พอดีแล้วก็มันแบบไม่ได้คับเกินนะคะทำให้กระดาษมันไม่ขาดได้เนาะ แล้วมันก็ไม่ได้หลวมเกินด้วยนะคะ ก็เป็นทริคง่ายๆสำหรับวันนี้ค่ะ